Good morning, teacher and everybody. We are Group three in H one classroom. We would like to present the project of the COVID test machine in one minute. สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ สาม ห้องเรียน H One ในวันนี้พวกเราขอนำเสนอนวัตกรรมสุดล้ำตรวจโควิดได้ใน หนึ่ง นาที ซึ่งสมาชิกของพวกเราประกอบไปด้วย นายพรเทพประคองใจ นายณัฐดนัยสุขโหมด นางสาวยุพเรศเงินสีทอง นางสาวณัฐการโหลแก้ว นางสาวผกามาศพันโยศรี นางสาวธนพรพงษ์วงศา และนางสาวสิริมาศรีคันธรักษ์ ที่มาของโครงงาน เนื่องโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาในปัจจุบัน ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆมากมาย ทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านสุขภาพ ด้านการทำงาน และด้านการใช้ชีวิตประจำวัน ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องหาเทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับและควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสนี้ให้ได้ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับนวัตกรรมที่สามารถตรวจหาการแพร่ระบาดของโรค Covid สิบเก้า ในประเทศที่พัฒนาแล้ว สอง เพื่อศึกษากระบวนการทำงานและประโยชน์ของนวัตกรรมที่นำเสนอ สาม เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันและควบคุมโรคระบาดแก่ประเทศไทย และนวัตกรรมที่พวกเราได้ศึกษาค้นคว้าและนำมานำเสนอนั้นก็คือ Breefriend Go Covid สิบเก้า Breath Test System คืออุปกรณ์การตรวจ Covid สิบเก้า จากประเทศสิงคโปร์ ซึ่งมีความละเอียดและความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความปลอดภัยสูงเนื่องจากการใช้หลอดเป่าแบบครั้งเดียวแล้วทิ้ง และมีระบบกรองสิ่งปนเปื้อนที่จะเข้าไปในตัวเครื่อง เช่น น้ำลาย และสามารถทราบผลได้ภายในหนึ่งนาที ขั้นตอนการทำงานของอุปกรณ์ หนึ่ง เป่าลมเข้าไปในเครื่องทางปากกระบอก สอง การหายใจจะถูกรวบรวมและป้อนเข้าไปในสเปกโตรมิเตอร์ที่ทันสมัยสำหรับการวัด สาม อัลกอริทึมซอฟต์แวร์ที่เป็นกรรมสิทธิ์จะวิเคราะห์ไบโอมาร์เกอร์ วี โอ ซี เอส ที่ย่อมาจาก Volatile Organic Compounds และสร้างผลลัพธ์ได้ภายในหนึ่งนาที ซึ่งประโยชน์ของอุปกรณ์ตรวจโควิด คือ ประหยัดเงิน ประหยัดเวลา มีคุณภาพ และลดหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ และนอกจากนี้เรายังมีแอปพลิเคชันที่ใช้ควบคู่กันคือ Track Together เป็นแอปพลิเคชันที่รัฐบาลสิงคโปร์นำมาใช้ในการติดตามประชาชน สามารถระบุชัดเจนว่าผู้ป่วยเดินทางไปที่ไหนบ้าง และติดต่อกันสถานที่ไหน เชื่อมโยงให้เห็นว่าเคสไหนติดต่อไปเคสไหน ซึ่งสะดวกต่อการควบคุม ข้อมูลที่ใช้ในแอปพลิเคชัน หนึ่ง Location ตำแหน่งที่ตั้ง สอง Phone Number หมายเลขโทรศัพท์ สาม Bluetooth สี่ ไอ ดี Card Number หมายเลขประจำตัวประชาชน ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS ผลการศึกษา หนึ่ง ได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆของประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์จริง สอง เกิดความเข้าใจในกระบวนการทำงานและประโยชน์ของนวัตกรรมที่นำเสนอ สาม สามารถนำมาเป็นแนวทางในการป้องกันและควบคุมโรคระบาดให้กลับสู่สถานการณ์ปัจจุบัน ข้อเสนอแนะ หนึ่ง อยากให้ประเทศไทยมีการนำเข้านวัตกรรมที่นำเสนอเพื่อลดภาระแก่หมอ พยาบาล และผู้ที่เกี่ยวข้อง สอง อยากให้มีการพัฒนาระบบรับผู้ป่วยให้เข้ารับการรักษาได้อย่างทันเวลา สาม อยากให้รัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถบริหารจัดการและควบคุมโรคระบาดให้มีประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้พวกเรากลุ่มที่สามห้องเรียน H1 ขอขอบคุณครับ